มาค่ะทุกคน วันนี้เข้าบ้านสวนริมน้ำเจ๊ปิ๋มช่างกิจอีกแล้วนะคะ วันนี้งดรับออเดอร์ลิ้นจี่นะคะ ช่วงเช้าช่างกิจมาดูว่าลิ้นจี่ยังไม่สุกนะคะทุกคน แต่มาดูช่วงเย็นนี่ก็คือแดงหมดแล้วนะคะ สาเหตุอาจจะเกิดจากอากาศร้อนนะคะทุกคน ลิ้นจี่เลยสุกไวกว่าเดิมค่ะ เกี่ยวอยู่บ่สู อันนี้เป็นเหลืองดาวเด้อค่ะเด้อ เย็นนี้ช่างกิจก็มารดน้ำต้นไม้นะคะ ก็เรียกเจ๊ปิ๋มมาดูแตงตรงต้นกล้วยสวนผักนะคะทุกคน ป๊าด เจ๊ปิ๋มก็บ่รู้ว่าเฮามีแตงลูกโตขนาดนี้นะคะทุกคน ช่วงนี้ก็คือยุ่งอยู่กับลิ้นจี่นะคะ ไม่มีเวลามาสำรวจพืชผักนะคะทุกคน แตงที่ขึ้นเองตอนไหนไม่รู้ ลูกโตพร้อมทานเลยค่ะ มาสำรวจผักเลื้อยเราต่อนะคะทุกคน เช่นเคยค่ะ แมงเจาะแล้วนะคะ ลูกเหลืองเราก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะทุกคน ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะคะ ขอเก็บไว้ก่อนค่ะ ส่วนอีกสองลูกนี้เราจะเก็บไปทำอาหารนะคะ ผลของการไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ ก็จะประมาณนี้ละค่ะ เดี๋ยวว่างจากลิ้นจี่แล้วเราค่อยมาดูแลเต็มที่นะคะทุกคน มาลุยผักชะอมที่เราแปะไว้วันนั้นก่อนนะคะ แตกยอดจนแก่หมดแล้วค่ะทุกคน แต่ยังไงวันนี้ก็จะเก็บนะคะ และเราก็จะไปตัดเอายอดอ่อนๆค่ะทุกคน เก็บซะเรียบเลยค่ะ เราจะเลือกตัดเอาเฉพาะยอดอ่อนๆ เอาไปทำอาหารกันนะคะ นั่งตัดชะอมไป กลิ่นดอกแก้วกับกลิ่นชะอมนี่ตีกันเลยนะคะตอนนี้ อาการตอนนี้นี่บอกไม่ถูกเลยค่ะทุกคน งานต่อไปของเจ๊ปิ๋มนี่ก็คือจะมาถอนวัชพืชตรงแปลงกุหลาบของเรานะคะ มองดูรวมๆแล้วไม่ค่อยรู้นะคะว่ามีวัชพืช แต่ถ้ามองดูแบบตรงๆนี่ก็คือเพียบเลยค่ะทุกคน มาค่ะ มาลุยกัน กุหลาบที่บ้านสวนริมน้ำเจ๊ปิ๋มช่างกิจตอนนี้มีประมาณ 50 กว่าต้นเลยนะคะทุกคน ก็อยู่ในช่วงที่ปรับตัดแต่งกิ่งนะคะ และก็ลงกิ่งที่ช่างกิจชำไว้นะคะทุกคน ก็คืออยู่ในระยะฟื้นฟูเลยค่ะ ตอนนี้ก็ติดทุกต้นแล้วนะคะทุกคน ก็ดูแลยาวไปค่ะ ถ้าถามว่าปลูกยากดูแลยากบ่ ตอบได้เลยค่ะว่ายากมาก คิดว่าพอฤดูลิ้นจี่หมด ช่างกิจกับเจ๊ปิ๋มก็จะมาดูแลสวนผักและก็แปลงกุหลาบให้ดีกว่านี้นะคะทุกคน อยากจะมีแล้วก็อยากจะเห็นดอกกุหลาบบ้านสวนริมน้ำเจ๊ปิ๋มช่างกิจไวๆค่ะทุกคน ออกดอกพร้อมกันคงสวยมากเลยค่ะ เริ่มมืดอีกแล้วค่ะทุกคน ช่างกิจก็รดต้นไม้ยาวไป ส่วนเจ๊ปิ๋มก็ถอนวัชพืชมองไม่เห็นแล้วนะคะตอนนี้ ยุงก็เริ่มกวนแล้วค่ะ ก็เลยชวนช่างกิจกลับกันนะคะวันนี้ ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะทุกคน ถึงเวลาต้องกลับไปทำอาหาร เคลียร์ร้าน อาบน้ำพักผ่อนกันค่ะ ก่อนกลับก็เช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้ขอเก็บบรรยากาศสวนผักเล็กๆของเจ๊ปิ๋มช่างกิจมาฝากนะคะ ถอนวัชพืชออกแล้วดูสะอาดตาขึ้นมาเลยค่ะ ผลผลิตที่เก็บได้วันนี้ก็คือชะอม แตง และก็มะระนะคะ ส่วนเมนูที่ทำครั้งแรกให้ช่างกิจทานก็คือผักปังผัดน้ำมันหอยนะคะทุกคน ช่างกิจคอนเฟิร์มว่าอร่อยนะคะ ลองทำตามได้เลยค่ะ